เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันศนิวาร บัวบาน ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดตากค่ะ ท่านประธานคะ เรื่องโอกาสในอนาคตที่ชายฝั่งทะเลแถบกรุงเทพและก็ปริมณฑลมีโอกาสที่น้ำจะท่วมถาวรนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะคะ พวกเราทราบกันดีมานานแล้วค่ะ เนื่องจากว่ามีงานวิจัยหลายฉบับนะคะที่ได้สนับสนุนประเด็นนี้นะคะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะเป็นหนึ่งในเมืองริมชายฝั่งทะเลที่เสี่ยงจมน้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะงานวิจัยนะคะยังเปิดเผยว่ามีโอกาสที่พื้นที่น้ำท่วมนะคะจะรุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินนะคะเป็นบริเวณกว้างถึง 80 กิโลเมตรนะคะ ทางคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC นะคะคาดการณ์ว่าระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ยทั่วโลกนะคะจะเพิ่มขึ้นประมาณ 1 เมตร ภายในปีค.ศ. 2100 นะคะหรืออีกประมาณ 77 ปีข้างหน้านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะส่งผลให้นะคะประเทศที่มีชายฝั่งทะเลนะคะอาจจะจมน้ำได้ค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะเป็นพื้นที่เปราะบางค่ะท่านประธานมี3ปัจจัยหลักๆนะคะที่มีผลต่อเนื่องกันซึ่งส่งผลให้กรุงเทพมหานครเสี่ยงต่อการจมน้ำในอนาคตค่ะอันดับแรกนะคะเรานะคะมีการใช้น้ำบาดาลมานานแล้วค่ะตั้งแต่ครั้งในอดีตกาลนะคะส่งผลให้เรามีการสูญเสียน้ำใต้ดินนะคะนอกจากนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะยังมีการใช้ที่ดินที่เต็มศักยภาพนะคะการขยายตัวของเมืองก็ส่งผลให้เช่นกันค่ะกรุงเทพมหานครนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะเป็นเมืองเดี่ยวที่ขยายแบบไร้ขีดจำกัดประชากรหนาแน่นนะคะมีประชากรมากกว่า10ล้านคนนะคะภายในพื้นที่ที่จำกัดเพียงแค่ 1,500 ตารางกิโลเมตรนะคะทั้ง3ปัจจัยนี้ค่ะส่งผลต่อการทรุดตัวของชั้นหินนะคะเฉลี่ยประมาณ 2-3 เซนติเมตรต่อปีนะคะ นอกจากนั้นค่ะผนวกกับเรื่องน้ำทะเลหนุนนะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่ภายใต้ภาวะโลกเดือดค่ะส่งผลให้ระดับน้ำทะเลนะคะเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4 มิลลิเมตรต่อปีนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะท่านประธานอาจส่งผลให้พื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะคะจมหายไปในอีก 50-70 ปีข้างหน้าได้ค่ะ ดิฉันเคยกล่าวในการอภิปรายนโยบายรัฐบาลไปแล้วนะคะท่านประธานว่าประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่มีดัชนีความเสี่ยงด้านสภาพภูมิอากาศนะคะเป็นลำดับที่ 9 ของโลกนะคะหากเรายังมีการใช้ที่ดินแล้วก็สูบน้ำบาดาลในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยโอกาสที่กรุงเทพมหานครจะจมบาดาลก็จะมาเร็วขึ้นค่ะ ท่านประธานคะเมื่อเราได้ทราบถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้แล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะต้องพิจารณานะคะทางเลือกที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหานะคะ แน่นอนค่ะเรามีหลายทางเลือกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ อาจจะไม่สามารถตัดสินใจได้ภายในการอภิปรายในวันนี้นะคะเราจะต้องทำการศึกษาถึงความเสี่ยงแล้วก็โอกาสของแต่ละทางเลือกค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะการปรับผังเมืองเดิมนะคะซึ่งตอนนี้เนื่องจากกรุงเทพมหานครนะคะเป็นเมืองที่ค่อนข้างแน่นแล้วนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องของการลงทุนเพิ่มก็อาจจะมีการลงทุนเพิ่มที่ไม่สูงนักนะคะนอกจากนั้นค่ะเรายังสามารถใช้วิธีแก้ปัญหาจากธรรมชาตินะคะโดยพึ่งพาป่าชายเลนหรือหญ้าทะเลนะคะแต่อย่าลืมค่ะว่าป่าชายเลนของเรานะคะก็มีพื้นที่ที่ไม่มากพอที่จะทำหน้าที่ชะลอความแรงของคลื่นได้นะคะหรือนอกจากนั้นนะคะเราอาจเลือกใช้วิธีการสร้างโครงสร้างแข็งในการป้องกันนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะมี Delta Works นะคะซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์นะคะโครงการที่ใหญ่มากนะคะประกอบไปด้วยโครงการย่อยทั้งหมด16โครงการนะคะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนประตูระบายน้ำพนังกั้นน้ำสถานีสูบน้ำคันกั้นดินแล้วก็กำแพงกั้นคลื่นทะเลนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะต้องทำงานผสมผสานกันนะคะแต่อย่าลืมว่าเนเธอร์แลนด์นะคะเขาใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นนะคะ 400,000 กว่าล้านบาทนะคะ หรือทางเลือกสุดท้ายค่ะย้ายเมืองหลวงเราจะย้ายไปไหนคะย้ายเมื่อไหร่คะจะย้ายอย่างไรคะย้ายเป็นบางส่วนหรือย้ายทั้งหมดยังไงคะแน่นอนค่ะเราจะต้องมีการศึกษาค่ะรวมถึงหลักเกณฑ์ในการเลือกเมืองหลวงด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการย้ายมหานครควรเป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะเนื่องจากกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะคะที่ต้องเคลื่อนย้ายแล้วก็ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงมากสำหรับการจัดผังเมืองใหม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะควรคำนึงถึงความจำเป็นนะคะเช่นอัตราที่แผ่นดินทรุดถึงขั้นที่จะต้องย้ายเมืองหลวงหรือไม่นะคะความคุ้มค่าคุ้มทุนในระยะยาวนะคะรวมถึงความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ หากจะแก้ปัญหานี้นะคะเราสามารถทำได้ทันทีค่ะสไลด์ต่อไปค่ะ ค่ะเราสามารถทำได้ทันทีนะคะแล้วก็ดำเนินการไปพร้อมๆกันได้ทั้งองคาพยพนะคะดิฉันจึงขอเสนอนะคะ เรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับรัฐบาลควรที่จะมีการสนับสนุนการวิจัยพัฒนาเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกนะคะประเทศสิงคโปร์ค่ะมีสถาบันป้องกันชายฝั่งและรับมือกับน้ำท่วมนะคะประเทศไทยเราเองค่ะอาจสนับสนุนหน่วยงานที่มีอยู่แล้วนะคะทั้งภาครัฐเองแล้วก็หน่วยงานการศึกษาทั้งหลายนะคะนอกจากนั้นค่ะเราควรส่งเสริมให้มีการออกแบบอาคารและก็โครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมรับมือกับภัยพิบัติมากขึ้นหรือที่เราเรียกกันว่า resilient infrastructure นะคะปรับผังเมืองเดิมค่ะคือไม่ต้องก่อสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมที่จะมาขวางทางน้ำแล้วนะคะแล้วก็เพิ่มพื้นที่รับน้ำนะคะอาจจะมีการลดหย่อนภาษีนะคะให้เอกชนที่ใช้ที่ตนเองเพื่อแก้ไขปัญหาที่อิงกับแนวธรรมชาตินะคะ นอกจากนั้นค่ะดิฉันขอเสนอให้กระจายความเจริญไปสู่หัวเมืองใหญ่นะคะสร้างเมืองรองต่างๆค่ะให้มีศักยภาพทัดเทียมเทียบเท่ากับกรุงเทพมหานครนะคะสร้างงานตามภูมิภาคค่ะเพื่อลดการย้ายถิ่นฐานเข้าสู่เมืองใหญ่นะคะดังเช่นประเทศเยอรมนีค่ะท่านประธานนอกจากเบอร์ลินนะคะที่เป็นเมืองหลวงของประเทศ เยอรมนีแล้วนะคะยังมีเมืองมิวนิกเมืองแฟรงก์เฟิร์ตสตุตการ์ดและก็เมืองอื่นๆที่มีความเจริญไม่แพ้เมืองหลวงเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังจะต้องทำการป้องกันเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองที่มีอยู่เดิมแล้วด้วยค่ะกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวค่ะท่านประธานควรเริ่มทยอยทำเสียแต่วันนี้นะคะท้ายที่สุดแล้วนะคะประเทศไทยนะคะจำเป็นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะพรุ่งนี้เป็นวันลดภัยพิบัติสากลค่ะท่านประธานกำหนดโดยองค์การสหประชาชาตินะคะทั่วโลกให้ความสำคัญค่ะว่าภัยพิบัติเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ควรเริ่มดำเนินการเสียแต่ตอนนี้นะคะก็ขอฝากรัฐบาลนะคะควรศึกษาทั้งระบบให้รอบคอบรอบด้านรวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะเรามีเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจต่างๆมากมายค่ะท่านสามารถนำไปใช้ในแต่ละขั้นตอนของการประเมินสิ่งแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์ที่คำนึงถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะคะแล้วก็เน้นการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะเพื่อที่จะเลือกแนวทางที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดกับทุกภาคส่วนค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน